สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคนในคลิปนี้นะต้องบอกว่ามีคนแสดงอาการพิรุธออกมาแล้วนะจ๊ะในโซเชียลก่อนที่เขาจะลบโพสต์ออกไป แต่ก็ไม่วายมี FC ตาดีแคปมาได้ แล้วแถมเขาไม่ได้ไปนัดกับเพจอื่นๆไว้ก่อนก็เลยไม่ได้ลบโพสต์ตามกันไปจ้า ว่าแต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวจะมาฟังกันนะจ๊ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเจ้าของแบรนด์ LAG WORLD ก็ออกมาอัดวิดีโอเลยนะ ถึงขั้นที่บอกว่าดีใจที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยใส่แบรนด์จิวเวลรี่ของเขามากๆนะจ๊ะว่าแต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราก็มาฟังเช่นกันจ้า อ่ะเรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยนะจ๊ะ เพราะว่าทาง Billboard ของเรานะจ๊ะออกมาโพสต์ว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยมีคิวขึ้นโชว์ที่งาน VMA 2024 ในวันที่ 11 กันยายนนี้จากรายการของ Billboard แต่ล่าสุดก็ลบโพสต์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ โดยรายละเอียดที่เขาให้ไว้เพิ่มเติมนะจ๊ะ มันยิ่งเพิ่มน้ำหนักความเป็นไปได้ เพราะว่ามีชื่อศิลปินคนอื่นๆเนี่ยได้ถูก add หรือก็เพิ่มเข้าไปในรายการการแสดงในรอบนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณเบนสันบูนเฮลซี่เลนนี่คาวิสและน้องลิซ่าของเรา 4 คนนี้ที่มีรายชื่อล่าสุดที่ออกมาแบบหลุดออกมาอย่างเงี้ยนะจ๊ะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างล่ะ เพราะว่าทาง Billboard เนี่ยเหมือนจะประกาศเร็วไปหรือเปล่าก็ลบไปแต่ว่าน่าจะลืมนัดกับเพจอื่นๆนะจ๊ะ เพราะว่าหลังจากที่ Billboard มีพิรุธแล้วนั้น Pop Base ก็ออกมาโพสต์แล้วก็เหมือนว่ายังจะไม่ลบโพสต์ด้วยนั่นเองจ้า Oh my gosh มันเกิดอะไรขึ้นจ้าไม่ได้นัดกันก่อนละจ้าเอออ่ะเราก็ลุ้นกันต่อไปนะทุกคนแต่แอดคิดว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะสูงแล้วยิ่งการมาโพสต์แบบเนี้ยทำให้เราอาจจะมีความรู้เป็นในๆแล้วว่าคะแนนโหวตน้องลิซ่าของเราน่าจะนำอยู่นะจ๊ะแต่ถ้าเกิดอยากให้มันแน่นอน 100%กว่านั้นก็ห้ามหยุดโหวตเป็นอันขาดนะทุกคนนะโหวตกันต่อไปโหวตกันเรื่อยๆเลยนะจ๊ะเออในส่วนของยอดวิวเรามาอัปเดตกันสักนิดนึงนะจ๊ะสำหรับ New Woman ใน YouTube ตอนนี้ก็ปาเข้าไป 12 ล้านกว่าแล้วนะ แล้วก็ยังขึ้นเทรนด์เป็นอันดับที่ 1 ในวิดีโอ YouTube ทั่วโลก 4 วันติดกันไปแล้วจ้าเออฮอตประแต่แบบนี้ แล้วใครจะอดใจไหวขนาดแพลตฟอร์มยิ่งใหญ่อย่าง YouTube นะจ๊ะยังมา active ในช่อง นอริซ่ามากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการมา active เรื่อยๆ ทั้ง IG นอริซ่าทั้งช่องทางอื่นๆ และมีคนสังเกตว่าล่าสุดเนี่ย YouTube เหมือนจะน่าจะมีการตกลงอะไรกับนอริซ่าบางอย่างทำให้นอริซ่าเนี่ยมีการโปรโมท Shorts ให้กับ YouTube แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นจะสังเกตว่าวิดีโอตอนหลังๆที่นอริซ่าของเรามาเต้นนะจ๊ะจะเห็นสัญลักษณ์คำว่า YouTube ข้างบนชัดเจนมากๆ หรือจะเป็นการไปขึ้น Billboard ที่กลาง Times Square ที่มีคำว่า YouTube ด้วยก็ตาม ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่พันธมิตรระหว่างเราและ YouTube เนี่ยแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นและคิดว่า YouTube ก็น่าจะเห็นศักยภาพในตัวนอริซ่าถึงตกลงเป็นพันธมิตรกันแบบนี้นั่นเองจ้า Oh my god ทุกคนประสบความสำเร็จจริงๆนะนอริซ่าของเราเนี่ยแพลตฟอร์มใหญ่ๆทั่วโลกก็อยากจะจับมืออยากจะร่วมมือ เพราะว่านอริซ่าของเราสร้าง engagement engage ใจได้ทุกช่องทางอย่างได้ผลจริงๆนั่นเองจ้า ส่วนข่าวต่อมานะจ๊ะอีกข่าวหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าน่ารักมากๆ เพราะว่าหนึ่งในแบรนด์อัญมณีที่นอริซ่าเลือกใส่ในครั้งนี้ใน MV New Woman เนี่ยก็ไปเตะตาเจ้าของอย่างคุณลุยจิแอนโทนิโอ เกียร์เดตี้นะจ๊ะ อ่านชื่อถูกกับผิดยังไงขอโทษกันเลยนะทุกคนนะ ซึ่งน้องลิซ่าได้สวมอัญมณีนะจ๊ะหรือเจวเวลรี่จาก LAG WORLD ซึ่งเป็นแบรนด์ทางอิตาลี โดยคุณลุยจินะจ๊ะก็อดรนทนไม่ไหวต้องอัดคลิปแสดงความยินดีดีใจนะจ๊ะ ลงใน TikTok กันเลยทีเดียวนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังน้ำเสียงไปฟัง reaction จากคุณลุยจิกันสักนิดนึงจ้าต้องบอกว่าหวีดมากๆ
Allora raga, è tutto vero, la Lisa nell'ultimo video con Rosalia, New Woman, indossa LAG WORLD nel pezzo, in questo pezzo qua. Io, cioè, ho urlato, ero al mare, perché sono in vacanza, ho urlato. Cioè, K-pop, LAG WORLD, yes, of course, we got it. Allora, indossa le spiky bar, qua si vede un po', ci sono diversi frammenti con questo look. Sono felicissimo. Bella lì!
เอาละนะเราก็อาจจะฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะจ๊ะ แต่เห็น inner attitude ของเขาแล้ว แล้วก็การนำ MV มาพูดถึงก็เป็นการโฆษณาทางอ้อมให้น้องลิซ่าของเรา บวกกับมีคำว่าลาลิซ่าแบบชัดเจนแล้วก็โรซาเรียด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ตกคนทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพทุกระดับชั้นจริงๆน้องลิซ่าของเรานะจ๊ะ <laughs> แล้วก่อนจะจบคลิปกันไปนะจ๊ะแอดขอมาแถมท้ายนิดนึงเพราะว่าตอนนี้กระแส TikTok หรือวิดีโอทั่วโลกที่ใช้เพลง New Woman เนี่ยเยอะมากจริงๆ ส่วนในท้ายคลิปนะจ๊ะแอดขอนำ2คลิปนี้มาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันสักเล็กๆน้อยๆเริ่มจากที่แรกที่เป็นที่ที่น้องลิซ่าของเราเคยไปสร้างปรากฏการณ์ระดับโลกไว้ก็คือ Crazy Hot Paris นะจ๊ะด้วยการใช้เพลง New Woman ของน้องลิซ่าของเราในการโปรโมทวิดีโอในรอบนี้นั่นเองก็ต้องบอกว่าสวยเซ็กซี่กันมากๆเลยโอ้โหโซฟารู้ปากไปอีกนะจ๊ะส่วนวิดีโออีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นความพร้อมเพรียงพร้อมใจกันมากๆของคนที่เป็นวัยรุ่นยุคนี้นะจ๊ะแต่ไม่รู้ประเทศไหนทุกคนออกมาถ่ายวิดีโอที่แบบอยู่กลางย่านหนึ่งย่านใหญ่ๆเลยนัดกันมาเป็น 10 20 30 40 50 คนนะออกมาเต้นเพลง New Woman กันแบบพร้อมเพรียงสวยงามมากๆเลยนะน้องลิซ่าเห็นก็คงจะชื่นใจที่แบบทุกคนตาม challenge กันมากขนาดนี้นั่นเองจ้า
Focus on my mind, taking my time. I'm a new woman.
แล้วก็อีกอันนึงอ่ะแถมอีกอันนึงนี้เป็นภาพนิ่งทุกคน จากน้องๆเด็กสอกกราวที่ต้องบอกน่ารักมากๆ มีการแซวหยอกเอินซีนต่างๆ ที่เขาเนี่ยอยากลองเป็นพี่ลิซ่าค่ะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแอนคือแบบ <laughs> คิดได้ไงวะเนี่ยแต่น่ารักแล้วก็ตลกขบขันสร้างรอยยิ้มกันมากจริงๆนะทุกคนนะ จริงๆ น้องก็ตามมานานแล้วเนอะตั้งแต่สมัย blackpink ก็ทำวิดีโอ cover มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะจ๊ะจนเปลี่ยนรุ่นใหม่แล้วนะทุกคนนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมาฝากกันประมาณนี้นะจ๊ะถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมแซ่บๆยั่วๆจะมาบอกกันอีกแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเนาะสวัสดีจ้า